ที่จะ ตรวจเองได้เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะแก้ปัญหาเรื่องไอ้ความแออัดได้ แต่ว่ามันจะมีผลอะไรตามมานี่ก็ต้องค่อยว่ากันไปนะ แต่คราวนี้มันมีประเด็นที่วันนี้เราได้เชิญแขกมาสนทนากัน
ครับ
ก็คือไอ้แอนติเจน ไอ้ test kit เนี่ยหรือว่า Rapid Antigen Test เนี่ย ดูในรายละเอียดแล้วมันยังมีความยากลำบากใช่ไหมคุณเอกเพราะมันจะต้องไปเหมือนกับไอ้
อืม
ที่ทาง เราตรวจ
ใช่ต้องใช้วิธี swab
ก็คือมันจะต้องมีไอ้ตัวไอ้แท่ง
ก็เดี๋ยว
ไอ้ cotton bud ใช่ไหมฮะ แยงเข้าไปในโพรงจมูก
ใช่ครับ อืม ใช่ฮะซึ่งมันก็มีความกังวลว่าเอ๊ะจะแยงถูกแยงผิดหรือเปล่าแล้วถ้าแยงผิดแล้วผลออกมามันจะผิดเพี้ยนไหม
ครับ
และที่สำคัญที่คนถามกันเยอะเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปจะเข้าถึงได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วราคาจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับ แต่คราวนี้มันมีเทคโนโลยีวันนี้จะคุยนะฮะเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาโรคทางสมองและโรคติดเชื้อขั้นสูง
อืม
ARDNI นะฮะ ของคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับ ดร.ฉัตรชัย นพวิชัยนะจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพราะว่า ทางห้องปฏิบัติการเนี่ย เขาบอกว่าเขามีการศึกษาวิจัยแล้วก็ จะใช้วิธีตรวจแบบทางอื่น ซึ่งผมฟังดูแล้วน่าจะสะดวกกว่า <laughs> น่าสะดวกกว่าไอ้การแยงจมูกนะ
อืม ครับ
อีกทางก็บอกว่ามีผลแม่นยำเทียบเท่า PCR เลยนะเทียบเท่า PCR 99% เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับดร.ฉัตรชัยนักวิจัยซึ่งเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการวิจัย และพัฒนาโรคทางสมองและโรคติดเชื้อขั้นสูงของคณะแพทย์จุฬานะฮะสวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.ฉัตรชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมได้ยินผมไหมเอ่ย
ฮะ ครับ
ครับผม
เห็นว่าท่านอาจารย์บอกว่า ไอ้การตรวจเนี่ยซึ่งมันเป็นการตรวจด่วนนะเป็น rapid test ของไอ้โควิด -19 เนี่ย ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยบอกว่าสามารถที่จะวิจัยเนี่ยสามารถที่จะตรวจได้โดยใช้ ทางน้ำลายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันมีที่มายังไงฮะ
ก็เดี๋ยวขอ ครับผมขอกลับเรียนให้อธิบายนิดนึงครับผมว่าวิธีการตรวจที่เรากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นเขาเรียกน้ำลายเป็นหลักแต่หมายถึงว่ามันเป็นเทคนิคการตรวจแบบใหม่ ถามว่าใหม่แค่ไหนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ใหม่เพราะมันมีมาหลายสิบปีแล้วแต่ มันเพิ่งมีการเริ่มนำมาใช้ในการตรวจหาเชื้อโควิดนะครับผมเทคนิคนี้เรียกว่าการตรวจแบบ
อืม
mass spectrometry นะครับผม
อืม
ซึ่งก็คือการตรวจหาโปรตีนทั้งหมดเลย ในตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำลายก็ได้ แยงจมูกก็ได้นะครับผมฉี่ก็ได้อะแต่ว่าเราคงข้ามฉี่ไปนะครับผม
ครับ ฮะ
ตรงนี้ mass spectrometry เนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ ระดับสูงน่าจะเรียกได้สุดแล้วที่ว่าจะสามารถตรวจหาโปรตีนอะไรก็ได้นะครับผมซึ่งผลที่ออกมาได้เนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นบาร์โค้ดเกิดขึ้น
อืม
บาร์โค้ดที่ว่าเนี่ยก็จะรวมตั้งแต่โปรตีนของเชื้อ ก็พูดง่ายเหมือนตรวจหาแอนติเจนนั่นแหละแต่นี่คือตรวจทุกอย่างของเชื้อเลย นะครับผมโปรตีนทั้งทุกอย่างของเชื้อ
อืม
และทีนี้เนี่ยมันรวมถึงโปรตีนตอบสนองของคนที่ติดเชื้อด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับผม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่ติดเชื้อกับคนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยก็จะมีลักษณะบาร์โค้ดที่ไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแยงจมูกหรือน้ำลายแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าการแยงจมูกเนี่ยมันมีอุปสรรคว่าต้องมีคนไปนั่งแยง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วใช้เวลานานต้องมีคนเชี่ยวชาญพอต้องแยงลึกพอด้วย
ครับ
ครับผม
ฮะ
ก็เลยก็เปลี่ยนเป็นน้ำลายแล้วกันอนาคตเนี่ยจะได้ส่งกระปุกไปที่บ้านบ้วนกลับมาส่งมาที่แลบแล้วทางเราก็วิเคราะห์ผลให้อะไรประมาณนี้เป็นต้นครับผมซึ่ง
โอ้ แต่อันนี้ก็หมายถึงว่ายังไม่พัฒนาเป็นขั้นว่าตรวจเองได้ใช่ไหมโดยใช้น้ำลายชุดตรวจแบบนี้ยังไม่มี
การรวบรวมตัวอย่าง ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องเข้าบนเครื่องนะครับผมเครื่อง mass spectrometry เนี่ย
อื
น้ำหนักประมาณ
ม
เกือบตันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ราคาเครื่องมันประมาณ หลายสิบล้านนะครับผมแต่เครื่องเนี้ยมันสามารถตรวจได้ไม่ใช่แค่โควิดคือตรวจอนาคตเนี่ยผมกำลังพัฒนาให้ตรวจพวกโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันอะไรพวกนี้ได้ด้วยตั้งแต่ก่อนมีอาการ
อืม
ครับผมพูดง่ายผมมันทางเราเนี่ยมีการประยุกต์เอาเทคนิคทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการตรวจโควิดนะครับผมซึ่งอนาคตบทโควิดก็ทำอย่างอื่นต่อได้
ครับ อ๋อ
นะฮะ
ก็เพียงแต่ว่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
อาจจะพูดง่ายๆว่าบ้วนน้ำลายใส่ไอ้ตัวหลอดแล้วก็ส่งไปตรวจเท่านั้นนะมันก็สะดวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อาจจะไม่ต้องไปยืนเข้าแถวรอให้เขาแยงโพรงจมูกอะไรอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องครับฉะนั้นก็คือว่าตรวจ1,000 คนทั้งโรงงานสมมติหนึ่งโรงงาน
ครับ
ตรวจถึง1,000 คนเนี่ยเราก็เหมือนเข้าคิวรับกระปุกแล้วก็แยกย้ายไปบ้วนเสร็จแล้วก็เดินกลับ
โอ
มาหยอด้ที่จุดรับนะครับผม
ก็คล้ายๆตรวจไอ้ปัสสาวะนะฮะก็คือเราก็ไปเก็บปัสสาวะของเรามาแล้วก็ส่งติดชื่อไปเท่านั้นเองนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ย อย่างนั้นเลยครับผมอย่างนั้นเลย
อืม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 
ซึ่งมันก็ลดโอกาสที่คนจะไปแออัดกันตรงนั้นติดเชื้อกันตรงตอนต่อคิวนั่นแหละ
อืม
เราก็พยายามลดโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ต้องไปเสี่ยงเนี่ยก็ความเสี่ยงก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
คราวนี้ความถูกต้องแม่นยำเป็นยังไงฮะถ้าตรวจทางน้ำลายแบบเนี้ย
ครับผมอัปเดตเมื่อคืนครับผมนี่อัปเดต real time มากนะครับผมตอนเราเปิดตัวเนี่ยเราเทียบบวก100 ลบ 100ใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่บวก400ลบ300ครับผมซึ่งตรงนี้เราพบว่าผลการตรวจเนี่ย
อืม
ตรงกับ เทคนิคการตรวจ PCR แบบ 100% เลยก็คือว่า PCR ได้อย่างไรเราได้อย่างนั้นครับผม
อ๋อถ้าแยงจมูกได้อย่างไรเราได้อย่างนั้นเลย
ใช่ทีนี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งว่าเทคนิค
ฮะ
PCR เองเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดอยู่ที่ความแม่นยำประมาณ 98% บวกๆนะครับผมฉะนั้นเนี่ยของเราเทียบเท่า
ครับ
PCR ก็แปลว่ามันก็คือ 98% บวกๆเหมือนกันครับผม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะเคลมว่า 100% ไม่ได้ครับผม
ฮะคราวนี้เราสามารถจะนำไปใช้จริงได้หรือยังครับ หรือว่ายังอยู่ในขั้นตอนการทดลองอยู่
จริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ย คือถามว่าตอนนี้มันมี2มุมมองใน2กรณีครับผมก็คือ1เนื่องจากโควิดมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะครับผมเราไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น นะครับ
อืม
ถามว่าตอนนี้เนี่ยเอาไปใช้จริงได้ไหมมันก็ได้ครับผมแต่แค่ว่า เราควรที่จะต้องทำการเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมหรือเรียกว่า pilot study ก่อนเพื่อให้ฐานข้อมูลแม่นยำนะครับผมตอนนี้เนี่ยงานวิจัยทั่วโลกประมาณเกือบ400ฉบับนะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคนี้เนี่ย ตัวอย่างที่เขาเก็บมาใช้มากที่สุดตอนนี้มันยังแค่300ปลายๆ
อืม
แต่ตอนนี้เราทะลุไปที่เกือบเกือบ500แล้วและยังมีอยู่ในคลังอีกประมาณเกือบ 40,000 ตัวอย่าง
ครับ
นะครับผม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยขอเวลาอีกนิดเดียวนะครับผม
นิดเดียวนี่คือประมา
แล้วเราจะพยายามทำให้
ณนานแค่ไหนยังไงฮะดร.ฉัตรชัยครับ
อุดมคติของเราเลยคือว่าเราอยากจะทำไพลอตขนาดใหญ่นะครับผม ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผมแล้วก็เราหวังว่าจะเปิดให้บริการได้ให้เร็วสุดเท่าที่ทำได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการทดลองเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นการทดลองในมนุษย์ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำขั้นถัดมาตอนนี้ก็คือว่า
โอ้
เราต้องขอสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมการวิจัยก่อนครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
ขั้นตอนสำคัญมากๆนะครับผมเหมือนกับวัคซีนนะครับวัคซีนก่อนที่จะไปถึงทดลองในคนได้เนี่ยก็ต้องขอจริยธรรมวิจัยก่อนเหมือนกันครับผม
ฮะ ฮะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราหวังว่านะครับว่าทางรัฐบาลทางหน่วยงานของเราเองหรือหน่วยงานพิจารณาหลายที่เนี่ย หวังว่าจะเข้าใจว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ เราไม่ได้ทำในตัวอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไปเจาะเลือดหรือแยงจมูกที่มันมีความ invasive เนี่ย
อืม
หวังว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องการพัฒนานี้เพื่อมาช่วยชาติตรงนี้ให้ได้
อืม
แล้วก็หวังว่ามันจะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นได้และได้รับการสนับสนุนครับ
ครับเพราะดูแล้วมันเป็นวิธีการตรวจที่น่าจะง่ายขึ้น แล้วก็น่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ตรวจ เป็นอย่างดีนะเพราะว่าเขาก็โอ้โหคนแยงจมูกนี่บางทีเห็นเคยมีถึงขั้นต่อยต่อยเจ้าหน้าที่ที่มาแยงจมูกเลยก็มีนะ
แต่ผมเนี่ยเป็นทั้งคนแยงเป็นทั้งคนโดนแยงมาหลายรอบแล้วเนี่ยก็คือว่าใช้ได้ว่าการแยงจมูกเนี่ยมันมีข้อสำคัญคือว่าถ้าเกิดเราแยงไปตื้นๆนะครับผม
เออ เออ
มันก็จะไปไม่ถึงตำแหน่งที่มันควรจะเป็นแล้วมันก็ จะไม่ได้เชื้อนะครับผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคนโดนแยงก็จะมีความรู้สึกเหมือนจมน้ำแล้วก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะครับเจ็บนิดหน่อยนะ
ครับ ครับ
แต่เจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ที่แยงด้วยเหมือนกัน
โอ้
เพราะว่าไอ้ไม้คุณภาพดีๆเนี่ยตอนนี้มันขาดตลาดทั่วโลกเลยนะครับผม
อืม
มันจะเป็นเส้นบางๆเลยแล้วก็โอเคไม่เจ็บมากครับผมเท่าที่เห็นตอนนี้ถ้าที่เห็นนะครับก็มักจะเป็นไม้แบบหนานิดนึง
ครับ ฮะ
ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเข้าไปลึกได้ขนาดนั้นเจ็บแน่ๆครับผม
ครับ เอ๊ะ antigen test kit ที่เขาจะอาจจะเปิดให้คนสามารถซื้อมาตรวจได้เองอย่างเงี้ยแต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็ต้องให้คนอื่นคอยแยงจมูกให้เราอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็ยังเป็นข้อจำกัดตรงนั้นครับผมเพราะว่า antigen test kit เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าแอนติเจนหมายถึงการตรวจหา เชื้อนะครับผมเชื้อมี2ส่วนก็คือสารพันธุกรรมและโปรตีนนะครับในส่วนของแอนติเจนเนี่ยจะหมายถึงโปรตีนนะครับผม
อืม
การแยงเข้าไปเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับว่าแยงไม่ถึงก็ไม่ได้เชื้อนะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสได้ผลลบลวงก็มี ซึ่ง ผมว่าตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเราต้องหาทุกวิถีทางมาช่วยประเทศใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าการใช้ antigen test kit เนี่ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวังสูงสุดก็คือว่า แยงมาแล้วได้ผลเป็นลบเนี่ย ก็ต้องกักตัวนะครับผมแล้วก็แยงใหม่นะครับผมแล้วก็
อืม
พยายามแยงให้ถึงที่ซึ่งให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่า เราควรมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยเป็นคนช่วย แปลผลหรือเป็นคนช่วยเก็บตัวอย่างให้ก็จะดีกว่าครับผม
ครับฮะสุดท้ายเลยฮะไอการตรวจแบบที่ใช้น้ำลายเนี่ยอย่างที่ทาง ห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาโรคทางสมอง โรคติดเชื้อขั้นสูงของคณะแพทยศาสตร์จุฬากำลังพัฒนาเนี่ยนะฮะปีหน้าเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ไหม
เดือนหน้าใช่ไหมครับ
ปีหน้าปีหน้า
อ๋อ
หรือว่าช้า
ครับผมก็
จะเร็วกว่านั้นอีก
ครับผมก็แอบนิดนึงก็คือแอบเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมขอแบ่งเป็น3เรื่องครับผมหนึ่งก็คือ ห้องปฏิบัติการของผมครับสังกัดอยู่ใน ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่นะครับผมของคณะแพทยศาสตร์ครับก็ภายใต้อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาครับผมอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองครับการตรวจน้ำลายตัวนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคำว่าการตรวจน้ำลายหลายที่อันนี้อยากเน้นให้เข้าใจว่ามันคือการตรวจน้ำลายด้วยเทคนิค
อืม ครับ
mass spectrometry ครับหรือการตรวจ
อืมอืมอืม
mass spec ก็ได้ครับผม
โอเค
นะครับ
ฮะ
อันที่สามครับ จริงๆเนี่ยเรียกได้ว่า พร้อมใช้งานอยู่ที่ 99% แล้วนะครับผมก็เราหวังว่าจะสามารถทำไพลอตที่สามารถลงพื้นที่ได้จริงเนี่ย ภายในเดือนหน้าครับผมแล้วก็สามารถเปิดให้บริการได้เนี่ย ก่อนสิ้นปีครับก็คืออยู่ที่ช่วงไตรมาสที่4ของปีนะครับผม
โอ้ครับ
และเราหวังอย่างยิ่งว่านะครับผม หากมีห้องปฏิบัติการหรือ มหาลัยใดหรือ อาจจะเป็นเอกชนนะครับผมที่มีกำลังพอที่จะซื้อเครื่องเองหรือมีเครื่องอยู่แล้วเนี่ยแล้วต้องการที่จะเปิดเป็น center เนี่ยเราก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับผม
อืม ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณฮะเชิญฮะ
เพราะว่า ครับผมครับ
เพราะว่า
อ๋อจะบอกว่า มันมีอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลาออกมามันเป็นบาร์โค้ดนึกออกไหมฮะ
ฮะมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญอ่าน
ใช่ครับผู้เชี่ยวชาญอ่านเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับผมทีนี้เนี่ย
อืม
หน่วยเราเนี่ยก็เลย ออกแบบปัญญาประดิษฐ์ AI ขึ้นมาครับผมในการช่วยจำแนกให้ครับผมมันก็จะทำให้ลดเวลาในการแปลผลไปเยอะมาก
อ๋อมันก็จะแปลงบาร์โค้ดมาเป็นค่าที่จะบอกได้เลยว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อ
นั่นคือคีย์ ใช่ ใช่ครับผมอันนี้แหละคือเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าเกิด
อืม
คณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยสามารถเปิดให้บริการได้นะครับผมจะเป็นที่แรกในโลกที่ให้บริการด้วยเทคนิคนี้ครับ
ครับฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับดร.ฉัตรชัยครับ
ยินดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับ
ฮะ
อืมสวัสดีครับ
ฮะคุณเอกพรนะก็เราก็เอาเรื่องความก้าวหน้าข่าวดีมา
อืม
เอามาฝากท่านผู้ฟังกันนะเพราะว่า
ครับ
ไอ้แยงจมูกเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีข้อจำกัด
อืม
โดยเพราะเมื่อเปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะซื้อชุดตรวจเนี่ยมาตรวจตัวเองได้
ครับ
นะต่างประเทศเนี่ยผมไม่รู้เขาทำยังไงนะแต่ว่าเห็นมี ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่สหรัฐเขาบอกว่าที่สหรัฐเองเขาก็ไม่ได้ไอชุดตรวจเนี่ยเขาก็ซื้อแล้วก็ให้คลินิกเป็นคนไปตรวจให้นะ
ครับ
ซื้อชุดตรวจ
อ๋อให้เขาแย่งให้ใช่ไหม
ให้แยงให้มีพยาบาลมีอะไรเขาแยงให้
ครับ อืม
นะก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าค่าไอชุดตรวจของเขาก็ไม่แพงนะ
ใช่ครับ
ราคาสนนราคาถูก
ก็คนก็เริ่มเอาราคาจากประเทศอื่นๆเนี่ยมาเปรียบเทียบแล้ว ที่ยุโรปเนี่ยตั้งแต่1เหรียญไปจนถึงประมาณไม่เกิน10เหรียญ เห็นบอกว่าประมาณสักร้อย
อืม
ไม่เกิน200อ่ะนะฮะ
ครับ
ขณะที่ประเทศใกล้เคียงเราอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก300กว่าบาท มีบ้านเราเนี่ยที่ตั้งเอาไว้ค่อนข้างสูงก็คือ400อืม
อืม
ครับแต่ราคาตลาดมืดราคาออนไลน์นี่แพงเยอะเลย
มีเห็นว่า 24ยี่ห้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับฮะ เขาบอกว่า